อุ้ยปลาหมึกถูกถูกทุกคนดูนี่แพ็คนี้ประมาณเก้าสิบบาทมีเป็นสิบตัวเลยนะกุ้งก็ถูกว่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเองอะแพ็คใหญ่มากราคาปกติ สามพัน เยนนะแต่ถ้าซื้อที่นี่เนี่ยลดเหลือเจ็ดร้อยสามสิบเยนยี่สิบห้าบาทดูยี่สิบห้าบาท
ใหญ่นะแต่
เรียกว่าถูกทั้งตลาดเลยโอ้เครื่องแน่น
คุณตัวใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่มากโอ้โห โอ้โหตาวาว
อืม
ดมดมมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินยูดีนั่นเองนะคะโอ้โหอากาศไม่ต้องถามเลยว่าดีแค่ไหนสุดปังลืมตาแทบไม่ได้เลยทีเดียววันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โยโกฮาม่า
ดามดาม กินอยู่ดีให้ให้โอ้โห เนี่ย แล้วก็ฮัมบ้านะครับ
แล้วก็มิจิเขาก็ไป search มาเขาบอกว่ามีตลาดแบบ local มากเลยนะกิ๊
โลกมาก
เป็นตลาดแบบเหมือนตลาดไทยอย่างนี้เลยอ่ะเออเราก็ไม่เคยไงไปไปดูพร้อมกัน
はいよ、行きましょう。
ว่าจะเป็นตลาดจริงๆหรือเปล่า
はいよ。
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาในตลาดแล้วบรรยากาศแบบเหมือนตลาดไทยเลย
โอ้โห <laughs> จริงๆถนนคนเดินนะไม่ใช่ตลาดนะ
เออ ไม่ไม่ใช่บอกเป็นถนนคนเดินกิ๊กมองยังไงก็ตลาดเอาจริงๆแล้วดู
ใช่ ใช่ใช่
ดูเขาวางขายของแบบนี้เลยนะคะคล้ายๆประเทศไทยเลยรู้สึกว่าสนุกมากเข้ามาก็คือแบบ
มันตลาดนะครับ เนี่ย
ได้บรรยากาศทันที
โลคอลโลคอล
นี่ทุกคนตลาดนี้เขาจะวางแบบนี้เลยนะคะเนี่ย แบบวางขายกันแบบง่ายๆเลยอะ แล้วคนท้องถิ่นมาซื้อเยอะมาก นี่นี่นี่แล้วถูกถูก
เนี่ย ถูกถูก
ถูกนุ่นดูบรอกโคลีบรอกโคลีใหญ่มากเต็มตะกร้านั่นสองอันนะคะสองหัวสองร้อยห้าสิบเยนก็ประมาณหกสิบบาทอุ้ยอันนี้เป็นร้านข้าวกล่องทุกคนเป็นร้านแบบ มีโอนิกิริมีข้าวผัดของทอดอะไรอย่างเงี้ย
มีโอเทนด้วย
เออมีโอเด้ง
โอ้ร้านผลไม้
โหผลไม้เยอะมาก
やばいหิวแล้วหิว
นี่นี่นี่อันนี้ลูกพลับอุ้ยถูกมากทั้งตะกร้าเลยแปดร้อยเยนเองอะ ร้านนี้แบบขายส้มจริงจังนะเนี่ย
ทุกอย่างชิมได้นะครับ
ทุกอย่างชิมได้ถ้าชิมทุกอย่างก็คือไม่ได้ซื้อแล้วอิ่มก่อน อุ้ยทุกคนดูร้านผักนะคะ เขาขายแบบเขาขายยกตะกร้าเลยนะเห็นปะ
เนี่ย น่ากิน
เนี่ย เนี่ยทุกคนอันนี้คือแบบขายยกตะกร้าทุกอย่างเลยอะ นี่มัน แล้วถูกมากเลยนะแต่ละอย่างนี่คือถูกเกิน เป็นไงทุกคนทุกคนคิดว่านี่คือถนนคนเดินหรือว่าตลาด กิ๊กนะตลาดมิจิบอกถนนคนเดิน
一応ねก็บอกว่าถนนคนเดิน
แต่คนมันก็เดินจริงๆอะนะแต่คนก็เดินนะแต่ถ้าแบบนี้คนไทยน่าจะเรียกตลาดว่ะเพราะแบบ local จริงแล้วคนญี่ปุ่นหมดเลยนะคะไม่มีนักท่องเที่ยวอาจจะเป็นเพราะว่า
กะหล่ำปีหนึ่งร้อยเยนถูกมาก ซื้อกลับดีกว่า
ไม่ถ่ายแล้ววิดีโอ ดูผักกันเราอยู่นี่กะหล่ำปีหนึ่งร้อยเยน
ใช่วันนี้มาช้อปปิ้งนะ
มาช้อปปิ้งซื้อผักซื้อผลไม้อุ้ยถูกมากเธอ
ซื้อปลา
ดูเครื่องดื่มขวดหนึ่งอะเป็นเงินไทยตอนนี้น่าจะประมาณสิบสามบาท ถูกมาก นี่ มีพวก น้ำผลไม้แบบนี้ด้วยนะคะ ถูกมาก
โอ้โห ถูกมาก ห้าสิบเจ็ดเยนก็คือสิบสองบาท
เนี่ย สิบสองบาทสิบสามบาทอะ
สิบสามบาท
ถูกเนาะ
โอ้โหถูกมาก
มีราคานี้ที่ญี่ปุ่นด้วยอะ อันนี้นะคะจะเป็นเหมือนเป็นเซตอะเวลาปีใหม่ คนญี่ปุ่นก็เหมือนคนบ้านเราแหละเวลาปีใหม่ก็จะมีแบบกล่องอะไรเงี้ยนะเนี่ยให้
อืม เนี่ย ถูกมากนะ
ให้เป็นของขวัญให้เป็นกล่องถูกจัดเขาบอกราคาปกติ สามพัน เยนนะแต่ถ้าซื้อที่นี่เนี่ยลดเหลือเจ็ดร้อยสามสิบเยนโอ้โห
สุดยอด
เส้นอูด้งนะคะ อันนี้ก็ถูกเลย <laughs> สองร้อยกล่องใหญ่มาก โอ้โหหนักด้วยเนี่ย มิจิ
ไม่อยู่
สองร้อยเองอะ
สองร้อยบาทอืม
โอ้ยหนักมากเป็นกิโลเลยเนี่ย นี่นี่นี่มีโซบะมีอูด้งนะคะ วิธีมาก อันนี้เป็น feel แบบเหมือนร้านขายของชำบ้านเรา คืออยู่อย่างเงี้ย ไม่เป็นอันถ่ายเลยอะ พี่จีบอกว่าใกล้ๆจะมีสวนสาธารณะใช่ไหม
ใช่
ใช่ ก็คือเมื่อกี้กิ๊กเห็นแหละ มีพวกร้านของกินด้วย เดี๋ยวเราหาซื้ออะไรในตลาด
เนี่ย
เราก็ไปนั่งกินที่สวนเออ
อืม ดีกว่า
ก็ดีนะ
อืม
อันนี้จะเป็นเหมือนกับซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ มีสองฝั่งทุกคนดูนี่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 ซุปเปอร์มาร์เก็ต แต่เขาก็จะแบบมีของมาขายข้างหน้าด้วยนะ เหมือนกัน อุ้ยมีสับปะรดด้วยอ่ะ โอ้สับปะรด แล้วก็แอปเปิล คือง่ายมากเลย
อืมแอปเปิลด้วย
เนาะหยิบจับกันหูเย็นมาก เพราะตอนนี้แบบอากาศหนาวอะแอปเปิลเย็นเลยไม่ใช่
เนี่ย
<laughs> ผลไม้จะอร่อย แอปเปิลอร่อยนะคะฤดูหนาว นี่นี่นี่แล้วก็มีพวกมันด้วยทุกคน เนี่ยมันเห็นขาวๆอย่างงี้ป่ะ อันนี้ไม่ใช่ขึ้นรานะ อันนี้คือแบบหวานมากๆ แล้วความหวานของมันอ่ะ ก็จะออกมาเป็นน้ำตาลแบบนี้นะคะ อุ้ยถูกมาก ถุงเบ้อเร่อเลย ถุงเนี้ย
อืมโอเค
อุ้ยดู มีปลาสดขายด้วยอ่ะ นี่ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย ถ้าดูราคา เห็นปะ ตัวหนึ่งประมาณ เก้าสิบบาท ถูก โหน่ากินมาก อยากซื้อไปทำไข่เจียวหอยนางรมเลยมิจิ
มันสุด โอ้
ไข่เจียวหอยนางรมถูกเนาะ ห้าร้อยเยนเองห่อเบ้อเร่อเลยทุกคน
ถูกนะ ถูก
แล้วก็มี
มีปลาหมึกหอยเชลล์
ชิราโกะนะคะแล้วก็หุ้ยปลาหมึกถูกถูกทุกคนดูนี่
โอ้
แพ็คนี้ประมาณ เก้าสิบบาท มีเป็นสิบตัวเลยนะ เก้าสิบบาท
โอ้สุดยอด
นี่ กุ้ง กุ้งก็ถูกว่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเองอะ แพ็คใหญ่มาก แล้วก็มีหอยเชลล์แบบนี้ด้วยนะคะ คือข้างในซูเปอร์ก็ของถูก คืออาจจะเป็นเพราะว่าข้างนอกเนี่ยในตลาดอะไรก็ขายถูก
โอ้
เพราะฉะนั้นซูเปอร์เขาก็ขายถูกด้วยนะ
เนี่ยถูกมากจริงๆ
ถูกมาก ถูกแบบไม่เคยเห็นอะไรถูกขนาดนี้มาก่อน
だって
เรียกว่าถูกทั้งตลาดเลย
ปลาอาจิโกตัวละยี่สิบห้าบาทเองนะ
เออ ปลาอาจิอะตัวละยี่สิบห้าบาท
สุดยอด
หาที่ไหนได้ ถ้าไม่ใช่ตลาดนี้
เนี่ย
โหถูกมาก ทุกคนดูหัวไชเท้า ยี่สิบห้าบาท ดู หัวละยี่สิบห้าบาท แล้วดูไซส์ ยี่สิบห้าบาท
ใหญ่นะ
เป็นไงเที่ยว ใหญ่มาก แล้วดู โอ้โหกะหล่ำปีก็ถูก
เมื่อกี้หนึ่งร้อยเยนเมื่อกี้ถูกกว่าใช่
เอาเมื่อกี้หนึ่งร้อยเยนเมื่อกี้ถูกกว่าอีก มิจินะเขาจะเป็นผู้ชายที่แบบว่าไปจ่ายตลาด สุดยอด อันนี้เนี่ยได้ใส่เลือดมาจากแม่เธอนะ ก็คือมิจิจะเป็นคนที่จำได้หมดเลยนะ เช่น ไข่ที่จะซื้อเนี่ยราคาสัปดาห์ที่แล้วเท่าไหร่ สัปดาห์นี้เท่าไหร่ ผักอันนี้เท่าไหร่ ขึ้นราคาเท่าไหร่ ลดลงเท่าไหร่ ถูกช่วงไหน จำได้หมด งงมากว่าจำได้ยังไง
โอ้โห
ตอนนี้เดินมาโซนปลานะคะ
สุดยอดแซลมอน
ใหญ่ มาก นี่แซลมอนเหรอ
ใช่
เฮ้ยปลาแซลมอนตัวใหญ่มากทุกคน หกพันห้าร้อยเยน อุ้ยมีปลา
มีซูชิด้วย
อุ้ยหอยเชลล์อีกแล้ว อันนี้แบบว่ากินได้เลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทถูกมากเอามีซูชิด้วยเหรอเอากินกินอันนี้ดีกว่าอันนี้อยากได้อันนู้น
はーい。あ、じゃあこれで。はい。
ให้ฮิโตสึคุดาซะ
はーい。
ถูกมากทุกคนกล่องนี้สามร้อยบาท นี่อันนี้เป็นร้านข้าวกล่องนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อร้านนี้เนี่ยแหละอุ้ยมีเป็นของทอดด้วยนะแล้วก็มีโอนิกิริ
ね。おにぎりเป็นเซต
นี่นี่นี่มีแบบนี้ด้วยโอเค
โอเค
ดูแบบตั้งใจมากเลย
いただきます。
อิตาดากิมัสตลาดนี้ดีมาก อันนี้เป็นซูชินะคะที่ซื้อในร้านขายปลา โอ้โห ให้มาแบบเครื่องแน่นจุอร่อยปะไก่ทอด
อร่อยมาก
อยากกินไก่ทอดก่อนเลย
ย่างกบอยู่แล้วก็รสชาติกินกระเทียมโชยุอร่อยอันนี้อร่อย
อืม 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 อร่อยเลยอ่ะยังมีความแบบกรอบ
อืม
รสชาติเข้มข้นอ่ะ
ได้ใช่ไหมอืมได้อร่อยมากอืมกินซูชิ
ลองกินป่ะ คิดชอบตลาดนี้นะคิดว่าถ้าใครที่แบบมาโยโกฮาม่านะคะสามารถแวะมาได้เขาเปิดทุกวันด้วยเพียงแต่ว่ามีแค่วันพุธที่ร้านหลายๆร้านเขาจะปิดนะคะก็อย่ามาวันพุธแค่นั้นแหละ
อืม อืมซาชิมิอร่อย
อ๋อ
อืมสดมาก
อืม
ซาชิมิก็สดมากนะ
อืม
อืม
โหเครื่องแน่นพี่จีดูกุ้ง
โอ้กุ้งตัวใหญ่มาก
กุ้งตัวใหญ่มากทุกคนแล้วก็อันนี้มีไข่หอยเม่นไหมเนี่ย
โอ้本当だ。
มีไข่หอยเม่นด้วยนะคะแล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนด้วย
อืมสุดยอด
เครื่องแบบมองไม่เห็นข้าวแล้วเนี่ย
นี่
กล่องนี้ราคาเท่าไหร่นะหนึ่งพันสองร้อยเยนก็ประมาณ
หนึ่งพันสองร้อยเยนสามร้อยบาท
สามร้อยบาทถูกมาก
ถูกมากหมูปลาเยอะ
อืม อืมอร่อยอ่ะสดมากเลยอ่ะ
ๆเนี่ยแซลมอนก็น่ากินมาก
อืมอร่อยซูชิของร้านขายปลา
เนี่ยนั่นนี่ดีว่าให้ตะเกียบแล้วก็มีโชยุวาซาบิมีทุกอย่างกินได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ พร้อมกินนะคะตะกงตะเกียบโชยุวาซาบิมีให้เรียบร้อย
อันเดียวอันนี้กินไม่ได้นะครับ
เอาดอกไม้ปลอมจ้า <laughs> รู้แล้วจ้า
<laughs> ระวังนะครับระวังนะครับ
เฮ้ยน่ากินมากเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้สิ
<laughs>
มีจะกินไก่ยากิแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวแดงนะครับข้างในเป็นทูน่ามายองเนส
อืมกรอบเลยอ่ะ
อืม
ได้ยินเสียงมาถึงนี่
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
ใส่หวานใส่หวาน
ไม่วางอันนี้ทูน่ากับมายองเนสเนาะ
เอาเหรอทูน่ามายองเนส
ทูน่ามายองเนสแล้วก็ข้างในมีหอมนิดหน่อยอืมหอมแล้วก็อร่อย
อืม ปกติไทยากิเคยเห็นแต่ข้างในจะเป็นถั่วแดงอันนี้เป็นทูน่ามายองเนสแปลกเดีย
อืม อืม
โอ้อร่อยแปลกนะ
อืม
เหมือนกินแซนด์วิชย่างอ่ะ
ไม่そうだねอืม
อืม อะไรอีก ดูอะไรอีก ดูของกินอีกแล้ว อะไร
อันนี้น่ากิน
โอ
ครัวซอง้ซัน
ย ดู
ครัวซองแล้วก็ข้างในเป็นครีมคัสตาร์ดช็อกโกแลตผลไม้
จะกินอีกเหรอพอก่อน
เออข้างหน้าข้างหน้า
<laughs> โอ้โห
น่ากินใช่ไหม
ใส่กินจริงๆเนาะเพิ่งกินมาเมื่อกี้ก็ยังจะแบบ พอเห็นร้านของกินก็จะ อ่านเมนู
ใช่ไหม ใช่ไม่ได้น่ากินมาก
<laughs> อิ่มจะตายอยู่แล้วเนี่ยอิ่มแต่น่ากินแล้วจะกินอะไรอีกไหมเนี่ย มีแน่ดูหน้าเนี่ย มีแน่
ไม่กินชูแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ชูแล้ว
เจออะไรยังไม่เห็นอะไรเลย
ยังไม่บอก
โอ้ไม่บอกจ้าจ้าขอโทษจ้าสนุกเลยนะไม่จิ
ねคนทึกมาก
ผักเยอะมาก
ほらที่นี่กำลังเป็นหนึ่งร้อยเยน
กะหล่ำปีหนึ่งร้อยเยน นี่ไง
ใช่
กะหล่ำปีหนึ่งร้อยเยนยี่สิบห้าบาทและนี่ไงมีคนจำได้จริงๆเห็นไหม
จำได้จริงแต่จงสุพนะซื้อไหมนะเพราะว่าวันนี้กลับบ้านแต่ สองวันหน้าก็
ไม่อยู่อีก
ไปอีก
ไม่ค่อยจะอยู่บ้านแล้วเนาะ
<laughs> เนี่ยไม่ซื้อดีกว่า
เข้าใจป่ะแผนกจ่ายตลาดคือใครอะ แล้วบอกมาแล้วเมื่อกี้มิจิเป็นคนจำได้นางจำได้จริงๆ จำได้เลยนะว่าเนี่ยเดินทางตลาดเนี่ยสมมติกะหล่ำปีจะเป็นอะไรที่แบบมีติดบ้านตลอดใช่ป่ะนางก็จะรู้ว่าอ๋อร้านเนี้ยหนึ่งร้อยนะร้านเนี้ย ร้อยสามห้าร้อยห้าสิบนะแล้วนางก็จะเอาร้อยหนึ่งอะเก็บไว้ในหัวเรียบร้อยแล้วทอนไปแล้วว่าร้านเนี้ยถูกแล้วนางก็จำได้น่ากินมากทุกคนดู นี่สตรอเบอรี่อามาโอะนะคะลูกใหญ่มาก หกลูกนี่เต็มแพ็คเลยอะทุกคนดูร้านนี้ นี่นี่ขายของแบบนี้ใช่ปะ เมื่อกี้เพิ่งไปเห็น นี่ ดูบนหลังคาน่ะ <laughs> เออ
またすいません。
เลิศอยู่นะ ซื้ออะไรมามิจิ
うんとね、ストロベリーกับแอปเปิ้ล
อ๋อสตรอเบอรี่กับ
แอปเปิ้ลของกมา
อ๋อ
อร่อยมากนะครับ
อร่อยมาก
ใช่
ไปจะกลับหรือยัง
ยัง
ไปไหนวะ
ยังไม่กินใช่ไหม
กินอะไรอีกอะเมื่อกี้กินแล้ว กินอะไรเนี่ย ไอติมยังไม่กินใช่ไหมเมื่อกี้ก็นั่งกินอยู่
にひゃく
<laughs> กินอีกแล้ว
ごじゅうえん。
นี่ มาแล้วจ้ะดูสีหน้า เรียกกูอีก <laughs> ไม่ไม่เดินมาเองอะ
すっきไหม
สุดยอดอะไร
え、だってなんかね、ここ自分で作ってるのがなんかพิเศษなんだよ。だからね、
เขาทำเองเหรอ
ชาไม่ต้องถ่ายรูปหรอ
ไม่ต้องถ่ายรูปแล้วอยู่ในนี้แหละ
อืม
ไป โอ้โห
อืมเข้มข้นมาก
โอ้โหตาวาว
อืม
ชิมมั้งอุ้ยแต่สีแบบว่าสีเข้มมากเลยอะ
ねไม่เคยเห็นสีนี้นะ
อืมโห
เข้าใจไหม
อืมเข้มมากเลยนะ
เข้มข้น เข้มมาก
เข้มจนแบบมีความขมนิดๆเลยอะ
อืม
ไม่หวานเลย
ね
รสชาติแบบ ชาจริงๆเลยทุกคนเข้มแบบเข้มมากแต่อร่อยมากเลยนะแล้วหอมมาก
อร่อยจริง
เหมือนอยู่ในเหมือนสวนชาอยู่ในปากอะตอนเนี้ย
うん。でもถ้าชอบなんだワンワン
ถ้าชอบใช่
น่าจะミックスดีกว่านะครับ
เอามีมิกด้วยเหรอ
มัทฉะกับวานิลา
อ
อืมื
ม ใครแบบว่าอยากได้หวานหน่อยก็มีดีกว่า อันนี้ค่อนข้างเข้ม
อืมเข้ม
แต่ถ้าใครที่ชอบกินชาชอบแน่นอน สุดยอด
ねสุดยอด
เข้มมากเลย
เข้มมากใช่ไหม
อืม โอเคทุกคน
โอเคทุกคน
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตลาดในวันนี้
Too much
มีแต่ของถูกนะตลาดนี้นะคะ
ね
แล้วก็มีพวกของกินด้วย
ねある
จริง ถ้าใครมาโยโกฮาม่าพักโยโกฮาม่านะคะ สามารถที่จะมาได้ ตลาดเปิดทุกวันเพียงแค่วันพุธเท่านั้นที่จะมีร้านค้าปิดเยอะนิดนึงก็ไม่ต้องมาวันพุธคิดว่าตลาดปิดวันพุธไปก็ได้
ね
เนาะแล้วก็การเดินทางง่ายมาก มาลงนั่งรถไฟมาลงที่สถานี
天王町
เทนโนโจนะคะ แล้วเดินมาประมาณ
มาจากสถานีโยโกฮาม่าสามสถานีเองสามสถานีเอง
ใช่ จากโยโกฮาม่าสามสถานี โอเค แล้วก็เดินมาได้แป๊บเดียวก็ถึงแล้วสำหรับวันนี้ไปแล้ว
ยังยังไม่ชื่อยังไม่บอกชื่อ
เอาไหม อ๋อไม่บอกชื่อตลาดนี่หว่าไปได้ไง
อืม อืม
<laughs> เอาใหม่ ตลาดนี้มีชื่อว่า
Kofukuji Matsubara 商店街
อันนี้ชื่อตลาดอะไรนะ
ใช่
โอ้โห จะยาวไปไหน จะจำได้ยังไง ดูชื่อนี้ไว้
นี่
โอเค ไปแล้วจ้า